โอ้โห มันร่อนวิบูลมังสาหารอีหลีได้พี่น้องพูดนะ ตัดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอย่างนั้นมันตัดไม่ได้
เออ อืมอืม อืม แต่งตัวไปที่ต่างประเทศใช่ปะ
เอาไปนั่นแหละ
มัน
พิซซ่า มาม่าพิซซ่า พิซซ่ามาม่า
เลย มันเฮ็ดได้อยู่แต่เอามาม่าให้พิซซ่าไหมไง
เอาเห็นก็เห็นลองเบิ่งตัว ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
โอเค
อ่าเกิดมาชาติหนึ่งก็ต้องให้เป็นทุกอย่างอย่าให้เข้าตัวได้
อันดับแรกเฮ็ดอีหยังก่อนป้าตัวต้องกินเนี่ย
อันดับแรกเขากะอันนี้ก็เรือลวกมาม่าหม้อกำลังเดือดพัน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 พื้นพื้นพื้น อ่ะหย่อนลงไปเลยนะลวกไปเลยสามก้อนนี่ดูนะคะ ปั๊บ
อืมน้ำมันอีหอยยังก็ได้เนาะ
อืม หอยยังก็ได้ไม่ต้องเจียวดอกอืมขอให้เป็นมาม่า
เขาเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
จักละเขาเอิ้น
ก็มาม่านั่นนะคือยี่ห้อ
เอิ้น
เอาละ
เออ
ลวกให้มันกาวาสิมันนุ่มๆแล้วคุณลูกคุณหลาน
อ
เบิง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 ไม่ได้เฮ็ดให้เบิงอาหารเช้าเฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากินอยู่บ้านบ่ได้ไปไสก็เฮ็ดแม่มอาหารกินนี่แหละ
ืม อืมไม่อยากกินละพิซซ่าให้เนี่ย
แม่ละ เห็นสิน้ำใหม่เยอะมากเลย
ตอกไข่ใส่ลงไปเนี่ยว่าได้กินไว้ก่อนได้เลยเนี่ย
แล้ว
เอางั้นเราปิดคลิปเลยไม่รู้ทำทำไมเราปิดคลิปเลย
เธอเนี่ยมันก็
ไม่เราก็ลองดู ว่าเอ้ยมาม่าเรามาทำพิซซ่าได้ยังไง
อืม
แล้วมันจะอร่อยไหม
มาเห็ดพริกแพงได้หลายอย่างด้วยค่ะเด้อเขาบ่ต้องจำเป็นตะลวกตะลวกกะต้มตะต้มกะผัดกะผัดเท่านั้น
แมน แมน
มันเซ็ง อันดับอันดับอันแรกต่อไปอันดับต่อไปเขากะ
ทำเขาก็ใส่แล้วแหละ ทำยังไง
อันดับต่อไปก็บ่ต้องหั่นเอามาจีเลย
อ๋อคือจีเลย
จีให้มันสุกก่อนอันนี้อันนี้แฮมบ่แฮมแฮมก็เอามาสีออกสีเด้อคุณลูกเด้ออย่าให้มันติดกันเด้อมันสิหนาเกินเขาประหยัด
แฮม คือเราทำหน้านะที่เรา เอาสิ่งเหล่านี้จีไปคือ เราจะทำหน้า
อ่าให้มันสุกให้มันสุกก่อนนะคะ
เออ ฉันมาคนสมัยตะกี้บางคนว่าเป็นคนทะลึ่งเดี๋ยวเวลาเขาแบบว่าห้องพยาหรือว่า อันสวยน่ะเนาะ
อืม
เขาไม่ได้ซอยแบบว่าทะลึ่งตึงตังเนี่ยมันฟังแล้วมันดูตลกอยู่เด้นกแต่แต่บินความกอไผ่ผู้ใด ใหญ่ ผู้ใดกี่ใหญ่ผู้นั้นก็ว่าสอยว่าสั้น
ก็ก็ทะลึ่งไงเจอหน้ากันอ่ะสวัสดีครับคุณคุณกีใหญ่ไหมอย่างเงี้ยทะลึ่งปะล่ะ
ข้ามข้าม
สองแง่สองงาม
เออมันคือตลกไงคือคนสมัยก่อนเขาคิดได้
สวัสดีครับผมขอดูกี่คุณหน่อยครับ ยังเสียได้บ่ล่ะ
<laughs> อ่ะมา
เกียมเกียมไปเลยดอกเพราะว่ามันสุกๆกับพ่อละ
มันบอก
ไม่ใช่เบิด
อย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องสอนก็ได้เขาตอกเป็นกันอยู่
อ่า อืมเห็นไหมหลังจากนั้นนะ
อย่าสิเอาตีเลย
ฮาวซิตีไข่
ทำไมต้องเก่งขาวะ
ไม่ได้เก่ง
เพื่อความหอมเอาเนยเนยทากระทะจังหน่อยก่อนเด้อคุณลูกคุณหลานอืม ทาไม่ต้องเยอะก็ได้พอให้มันแต่ว่า สักหน่อย
อันดับที่ต่อไป
อันดับต่อไปนะฮะนี่คือตัวชูของเฮา
อืม
มีคนเห็นอยู่แล้วอยากอยาก
อ๋อโอ้
เอาละ อืม
ฉันมาจะนึกภาพออกกันดิ
ฮะ เอาไปที่เธอเอาไข่
อ่ะไอ้แต่มันติดกันเนาะ
เอาไข่โรยลงไปดิ
อ๋อ โรยอย่างนี้นะทุกคน
อ่า อันทั่วเด้อทั่วเด้อ
เห็นไหม
อ่า
นี่เอาให้ทั่วนะ
เอาทั่ว
เออ เอาให้ทั่วเลยนะทุกคนเอออะ
ใส่กลางๆนี่ ปั๊บ
อืม
อ่า
จัดไป
อ่ะอันนี้ก็ใส่ตามชอบอืม นี่หั่นขีดขีดที่ห่อเลยเขา เสียบเข้ากัน
นี่นะทุกคน ส่วนแฮม
เราก็ได้
เออฉีก
เอาเธอมาฉีกกันใส่ให้ฉันเนี่ย ฉันจะว่าปลา
พอแล้ว อืม
เอาขึ้นตั้งไฟเด้อ
อืม
ปลาไฟอ่อนๆเด้อลูกหลานอย่าให้ไฟแห้งเด้อกับไฟแห้งมันจะไหม้ก่อนเดี๋ยวเขาเอาฝาปิดนี่
ครับว่า
กึบอีมาดึบกึบกึบปิดไว้นี่เลยแบบนี้อืม
ได้ อืม
อ่าหลังจากผ่านไปได้หาหานาทีไอ้ข้างล่างมันกันนะ
ไม่วะ
บ่
เริ่มแล้วได้ไหมอีกนิดนึง
อืม อ่า ดูเป็นร่างเลย <laughs> โอ้โห สวยอ่ะดูข้างล่าง อ่าโอ้หอมเนย นะขอแสะสักหน่อย อ่า แสะให้มันอันนี้เออร่อนเลยเห็นป่ะบัดนี้ร่อนวิบูลย์มังสาหารแล้วบัดนี้ ปิดไว้ก่อนนะคะคุณหลานที่ห้านาทีค่ะแล้วมาดูกันอีกค่ะ โอเคบัดที่นี่แล้วก็มาเบิ่งกันค่ะว่ามันเป็นจังได ครบประมาณสิบห้านาทีเต็มเป๊ะออกมานั่งโจงโปงว้าบ
อืม โอ้น่ากิน
โอ้โห เห็นบ้าบัดนี้โอ้โห มันร่อนวิบูลย์มังสาหารอีหลีได้พี่น้องพูดนะ
อืม
โอ้โห
นี่นะเดี๋ยวเราไปกินข้างล่างต่อต่อ
เอาซอสพริกรสบอกเขาฝนตกฝนตก
ฝนตก
ฝนตกฝนตกฝนไหล
ตก
เฮ็ดหยังกับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนทำเพื่อนว่าฝนทำ
<laughs> ช่วงนี้โควิดทำเราเซ็งๆเนาะ
อืม
ไม่ค่อยได้ไปไหน
บ่ได้ไปไส
ไม่มีชีวิตชีวาเลยอะ
งั้นก็แบ่งใส่ทีละชิ้นเนาะต้องใส่เวทเพราะว่า
เออ
คนไม่มักเผ็ดก็มี อ่ะแม่แม่จะใส่ชิ้นนี้ด้วยของแม่โอ้ก็เป็นจังสี่สึกแสบไทย
นี่ไงทุกคน อ่ะ ชนกัน
เชิดเชิด ที่มันก็เด้อลูกหลานลงเด้อเป็นไงรสชาติ อืมอืม อืม
เป็นไง
มันไง แซ่บอีกแบบนึงนะพ่อเนาะ
อืม
มันนุ่ม มันบ่คือพิซซ่าพิซซ่ามันจะแข็งป่ะล่ะแต่แป้งมันน่ะเย็นมากแต่อันนี้นุ่ม อู้แซ่บอ่ะอืม อืม
อื
อืมแบบเหมือนแป้งเลยไม่ได้รสมาไม่ได้กลิ่นของมาม่าเลย
ม อืม อืม
อืม อืม
อืม
กัดไปไปถือ ถือชีสถือเบคอนเนาะโอ้สุดยอดอืม
อืม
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 อืมมากันเด้อค่ะ ขอลาไปกินข้าวกันเด้อคุณลูกกันหลาน
พอกันไหมคลิปหน้า
จ้า See you
บาย
แพ้ก็ได้บาย อืมเนี่ย
เหมือนเหมือนเก็บกดอะ
แพ้บ่ได้ยังยังแม่นอยู่บ้านเขานี่แหละ อืม
เออ